สวัสดีครับ วันนี้ช่องหนังฮิตติดสไตล์จะมาเสนอในช่วงหนังฮิตติดขอบโลเคชั่นนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ผมจะนำเสนอสถานที่สวยงามจากภาพยนตร์เรื่องต่างๆนะครับ มาดูกันว่าวันนี้สถานที่ที่ผมจะมาแนะนำคือที่ไหน ไปดูกันได้เลยครับ พระราชวังโปตาลา หรือ POTALA PALACE จากเรื่อง Seven Years in Tibet หรือชื่อภาษาไทย 7 ปี โลกไม่มีวันลืม ในปี 1997 นะครับ เรื่องราวของสองชายหนุ่มที่ได้หลบหนีการจับเป็นตัวประกันของนาซีนะครับ และก็ได้ไปอาศัยอยู่ในประเทศทิเบต และใช้ชีวิตอยู่ในพระราชวังโปตาลาเป็นเวลา 7 ปี จุดเด่นของพระราชวังนี้คือการสร้างแบบวังซ้อนวังนะครับ พระราชวังวงนอกจะมีการทาสีขาว ส่วนพระราชวังชั้นในจะทาเป็นสีแดงนะครับ โดยปัจจุบันพระราชวังนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์และสถานที่สักการะ ภายในวังขาวมีสำนักงานและโรงเรียนศาสนา ส่วนวังแดงเป็นส่วนที่ใช้ประกอบพิธีกรรม พระราชวังโปตาลา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบต สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ 17 ตั้งอยู่บนยอดเขาขนาดเตี้ย บนที่ราบสูงทิเบต และอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 3,600 เมตร ตัวพระราชวังเองนั้น เป็นทั้งป้อมปราการและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ พระราชวังโปตาลาได้ถูกทำลายและถูกสร้างขึ้นใหม่หลายครั้ง จนถึงดาไลลามะองค์ที่ 5 ในคริสตศักราช 1617 ถึงคริสตศักราช 1682 มีพระบัญชาให้สร้างพระราชวังนี้ในลักษณะของวังซ้อนวัง พระราชวังวงนอกเรียกว่าวังขาว เพราะทาด้วยสีขาว พระราชวังชั้นในเรียกว่าวังแดง ได้ชื่อตามผนังที่ทาด้วยสีแดง ซึ่งสร้างที่หลังวังขาวเกือบ 50 ปี พระราชวังโปตารา มีระเบียงที่มีภาพเขียนสีเรียงซับซ้อน มีทั้งบันไดไม้และบันไดหิน มีห้องสวดมนต์ตกแต่งสวยงาม มีรูปภาพไว้สักการะเกือบ 200,000 องค์ ปัจจุบันพระราชวังโปตารา กลายเป็นพิพิธภัณฑ์และสถานที่สักการะ ภายในวังขาวมีสำนักงานโรงเรียนศาสนา ส่วนวังแดงเป็นส่วนที่ยังใช้ประกอบพิธีกรรมอยู่ และกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวทิเบตและชาวโปตาลา ถ้าเราได้มีโอกาสไปที่พระราชวังโปตาลานี้ จะได้พบกับชาวทิเบต ที่มีความมุ่งมั่นกับการทำอัสตางประดิษฐ์ การกราบแบบอัสตางประดิษฐ์ คือการเดิน3ก้าวแล้วก้มลงกราบกับพื้นไหว้ทีหนึ่ง เป็นวิธีการของชาวทิเบต ที่จะจารึกการแสวงบุญอันยิ่งใหญ่ และเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสถานที่ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ ผมว่าเพื่อนๆสายมูเตลู หรือผู้ที่ชื่นชอบการแสวงบุญ ก็ควรหาโอกาสไปท่องเที่ยวที่พระราชวังนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดเคยไปมาแล้ว ก็มาคอมเมนต์บอกถึงความสวยงามให้ฟังกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ